Our projections indicate a 10x return within 3 years, even with conservative estimates. This funding is crucial.
สวัสดีครับน้องอันแล้วก็สวัสดีแฟนๆนิทานชีวิตทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่อ้วน สวัสดีแฟนๆนิทานชีวิตค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดตำนานชีวิตคนดังของช่องนิทานชีวิตของเราค่ะ
ใช่แล้วครับ ที่นี่เราเชื่อเสมอว่าทุกชีวิตคือตำนานทุกตำนานคือบทเรียนนะครับ วันนี้พี่อ้วนมีตำนานของคนคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าโอ้โห ชีวิตเขาสุดขั้วมาก
ใครเหรอคะพี่อ้วน
เขามีฉายาว่านักลงทุนผู้กล้าบ้าบิ่นที่สุดในโลกครับ มาซาโยชิ ซน
โห ชื่อน่าสนใจมากเลยค่ะพี่อ้วน กล้าบ้าบิ่นที่สุดในโลก ฟังดูสุดยอดไปเลยนะคะ
เรื่องราวของเขานี่พลิกไปพลิกมาจริง ๆ ครับน้องอัน จากแบบติดลบเลยนะ สู่จุดสูงสุด แล้วก็เคยเสียเงินเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ 70,000 ล้านดอลลาร์
70,000 ล้านดอลลาร์เหรอคะ โอ้โห แล้วเขากลับมาได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเขากลับมาได้ยังไง แล้วมีบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้จากตำนานชีวิตบทนี้ได้บ้าง ต้องติดตามฟังดีๆเลยนะครับ เพราะมัน น่าทึ่งมากจริง
ได้เลยค่ะ อันนี้หูผึ่งรอเลยค่ะ
ๆ โอเค มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดชีวิตของซนกันก่อนเลยนะครับ เขาเกิดปี 1957 เป็นชาวเกาหลีไซนิจิรุ่นที่ 3 ที่เกิดในญี่ปุ่น
เอ๊ะไซนิจินี่คืออะไรเหรอคะพี่อ้วน อันไม่คุ้นเลยค่ะ แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นคนนอกล่ะคะ
อ๋อ คำว่าไซนิจิเนี่ยนะครับ เขาใช้เรียกคนเกาหลี หรือลูกหลานเกาหลีที่อพยพไปหรือว่าเกิดในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในยุคนั้นน่ะต้องบอกว่าเจอการกีดกันทางสังคมหนักมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นคนกลุ่มน้อยในสังคมเขาตอนนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ ครอบครัวเขานี่ถึงก็ต้องเปลี่ยนไปใช้นามสกุลญี่ปุ่น ยาสุโมโตะ แทนชื่อเกาหลีซนเลยนะ เพื่อแบบเลี่ยงปัญหา
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ตอนเด็กๆนี่พอเพื่อนรู้ความจริงว่าเป็นคนเกาหลี ก็โดนแกล้ง โดนปาหินใส่ ถูกมองเหมือนตัวประหลาดเลยครับน้องอัน
โห ฟังแล้วน่าสงสารจังเลยค่ะ การเป็นคนนอกตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ มันต้องเจ็บปวดมากแน่ ๆ เลยนะคะ
อันมากๆ ทรหด แล้วก็กล้าที่จะแตกต่าง
เพราะเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วอย่างนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนที่เขาเคยพูดไว้ทำนองว่า ถ้าคุณเกิดในสลัมไม่มีอะไรเลย การเสียทุกอย่างไปมันก็เรื่องเล็กน้อย มันอาจจะเป็นที่มาของความกล้าได้กล้าเสียแบบสุดๆ ของเขาในเวลาต่อมาก็ได้นะ
อืม จุดเริ่มต้นชีวิตเขานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วมีจุดเปลี่ยนอะไรสำคัญสำคัญอีกไหมคะพี่อ้วน
มีครับ ช่วงวัยรุ่นเลยซนเนี่ยเขาอยากเจอไอดอลของเขามาก ๆ เลย คือคุณเดนฟูจิตะ คนที่ก่อตั้งแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นนะครับ
โห แล้วเขาได้เจอไหมคะ คนใหญ่คนโตระดับนั้นเลยนะ
ได้เจอครับ ด้วยความพยายามแบบตื้อสุดๆอ่ะน้องอัน คือโทรไปไม่รู้กี่ครั้ง บุกไปถึงโตเกียวเลยนะ จนสุดท้ายได้คิวแค่ 15 นาที
15 นาที แต่คงเป็น 15 นาทีที่คุ้มค่าน่าดูเลยนะคะ
คุ้มค่ามากครับ เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย คุณฟูจิตะให้คำแนะนำสำคัญมา 2 ข้อ 1 คือให้มองไปที่อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ 2 คือให้ไปอเมริกา
แล้วเขาก็ทำตามเลยเหรอคะ
ทำตามทันทีเลยครับ พออายุ 16 ซนก็บินไปอเมริกาเลย ไปเรียนซัมเมอร์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์หรือ UC Berkeley นะครับ
ค่ะ
เขาเล่าว่าพอเครื่องลงจอดที่แคลิฟอร์เนียนะ เห็นท้องฟ้า เห็นผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอยู่ด้วยกัน มันเหมือนแบบปลดล็อกเลย ความกังวลเรื่องสัญชาติ เรื่องการเป็นคนนอกมันหายไปหมดเลย
ว้าว รู้สึกเป็นอิสระเลยที่นะคะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าโลกนี้มันไร้พรมแดน พอกลับมาญี่ปุ่นปุ๊บนะ ลาออกจากโรงเรียนมปลายทันทีเลย เพื่อจะย้ายไปเรียนที่อเมริกาแบบถาวร
โห ไฟแรงมาก ตัดสินใจเด็ดขาดจริง ๆ แล้วไปอเมริกานี่คือไปเรียนอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเริ่มมีแววนักธุรกิจออกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ฉายแววชัดเจนเลยครับน้องอัน ตอนเรียนที่เบิร์กลีย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะ แต่ยังไปร่วมกับอาจารย์ ประดิษฐ์เครื่องแปลภาษาอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา
โห เก่งจังค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ขายสิทธิบัตรไคโนดาให้กับบริษัทชาร์ปได้เงินมะก้อนแรกเลยประมาณ 1.7 ล้านดอลลาร์
ฮะ1.7 ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่เนี่ยนะคะ สุดยอด
ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เขายังหัวใส เห็นว่าตอนนั้นเกม Space Invaders มันฮิตมากที่ญี่ปุ่น
อ๋อ เกมตู้บุกโลกใช่ไหมคะ อันเคยเห็นผ่านๆค่ะ
ใช่เลยเลย เขาก็นำเข้าตู้เกม Space Invaders เนี่ยมาติดตั้งตามหอพักร้านอาหารในอเมริกา ทำเงินไปอีกก้อนประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์
โอ้โห นี่มันเศรษฐีตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะเนี่ย ทั้งเก่งประดิษฐ์ทั้งหัวการค้าเลย
ใช่ครับ เป็นนักลงมือทำตัวจริงเลย พอกลับมาญี่ปุ่นปี 1981 เขาก็ไม่ได้แบบเสี่ยงมั่วๆนะครับน้องอัน
อ้าวเหรอคะ เห็นว่ากล้าบ้าบิ่น อันก็นึกว่าจะลุยแหลกอย่างเดียวซะอีก
ไม่เลยครับ เขากลับมาแล้วใช้เวลาปีกว่าเลยนะ นั่งวิเคราะห์ไอเดียธุรกิจที่น่าสนใจถึง 40 อย่าง มีทำตาราง มีระบบการประเมินที่เขาคิดขึ้นเองเลยนะ ก่อนจะตัดสินใจว่าโอเค จะทำธุรกิจจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์ แล้วก็ก่อตั้งบริษัท SoftBank ขึ้นมา
โห มีระบบ มีการวางแผนเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่กล้าอย่างเดียว แล้วธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงแรก
ก็ไปได้สวยเลยครับ เติบโตเร็วมากจน SoftBank เนี่ยครองตลาดซอฟต์แวร์ PC ในญี่ปุ่นได้ถึง 50%เลยนะ
ๆครึ่งตลาดเลนไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ครับ พอเข้ายุค 90 เขาก็ขยายธุรกิจไปอีก ทำนิตยสารเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปเทคโอเวอร์งานแสดงสินค้าคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้น ที่ชื่อ Comdex นะครับ
อ๋อ งาน COMDEX ที่ดัง ๆ นั่นเอง
ใช่ครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เขากลายเป็นคนสำคัญระดับโลกในยุคอินเทอร์เน็ตบูม ก็คือการตัดสินใจลงทุนใน Yahoo แล้วก็ก่อตั้ง Yahoo Japan ขึ้นมา
อ๋อ อันนี้เริ่มคุ้นแล้วค่ะ Yahoo นี่ดังมากเลยนะคะ สมัยก่อน
ดังมากครับ การลงทุนครั้งนี้แหละที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จัก ได้ฉายาว่า Mr. Internet เลยทีเดียว
ว้าว แล้วก็มาถึงจุดพีคสุดๆ ของเขาเลยใช่ไหมคะ ช่วงฟองสบู่ .com
ใช่แล้วครับน้องอัน ช่วงปี 2000 ตอนที่ฟองสบู่ .com หรือ .com bubble มันพองตัวถึงขีดสุดเนี่ยนะ โอ้โห ทรัพย์สินของซอนเนี่ยเนี่ย เพิ่มขึ้นสัปดาห์ละหมื่นล้านดอลลาร์
สัปดาห์ละหมื่นล้าน เยอะมาก
มันมีอยู่ 3 วันด้วยซ้ำนะ ที่มูลค่าทรัพย์สินตามราคาหุ้นของเขาอะแซงบิลเกตส์ขึ้นเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกเลย ตอนนั้นมูลค่าบริษัท SoftBank อะพุ่งไปเกือบ 2 แสนล้านดอลลาร์
200,000 ล้านดอลลาร์ สุดยอดไปเลยค่ะ แต่ว่าฟองสบู่ .com ที่พี่อ้วนว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ อันไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเหรอคะ
อ๋อ ฟองสบู่ .com มันก็คือช่วงที่ราคาหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ มันถูกปั่นถูกเก็งกำไรกันจนราคามันสูงปรี๊ดสูงเกินความเป็นจริงไปมาก ๆ เลย
อ๋อ เหมือนฟองสบู่ที่มันพองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้างในกลวงๆเหรอคะ
ถูกต้องเลยน้องอัน แล้วพอมันถึงจุดหนึ่งฟองสบู่มันก็ต้องแตก พอแตกเท่านั้นแหละครับ หายนะเลย
หายนะยังไงคะพี่อ้วน
มูลค่าบริษัท SoftBank ที่เคยสูงถึงเกือบ 2 แสนล้านอ่ะ ดิ่งฮวบ 99%เหลือแค่ประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์
ฮะ 99%แทบไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ครับ ตัวซนเองเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินบนกระดาษนะ หายไปประมาณ 70,000 ล้านดอลลาร์ ถือเป็นความสูญเสียส่วนบุคคลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินเลยนะ บริษัทนี้เกือบล้มละลายเลยครับ
โห 70,000 ล้าน ฟังแล้วใจหายแทนเลยค่ะ เสียหายหนักขนาดนั้น ไม่เข็ดเหรอคะพี่อ้วน เป็นอันนาอันคงกลัวการลงทุนไปเลยอะค่ะ
คนทั่วไปอาจจะเข็ดครับ แต่นี่คือมาซาโยชิ ซนไงครับ เขาไม่ได้มองว่ามันคือบทเรียนที่สอนให้ต้องระวังตัวมากขึ้นนะ
อ้าว แล้วเขามองว่ามันคืออะไรล่ะคะ
เขามองว่ามันคือจุดเปลี่ยน ที่สอนให้เขารู้จักการอยู่รอดต่างหาก การที่เขารอดตายจากวิกฤตที่หนักที่สุดครั้งนั้นมาได้ มันยิ่งทำให้เขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์เรื่องอินเทอร์เน็ตของตัวเองมากขึ้นไปอีก แค่ตอนนั้นอาจจะจังหวะยังไม่ใช่
เหมือนกับว่าพอรอดมาได้ก็ยิ่งแกร่งขึ้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ น้องอันที่สำคัญมากๆเลยนะ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า เกราะทางใจที่แข็งแกร่งมากๆให้เขา คือพอเจอหนักสุดๆมาแล้ว หลังจากนี้อะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าแล้ว มันทำให้เขากล้าที่จะเดิมพันครั้งใหญ่ยิ่งกว่าเดิมในอนาคตได้อีก ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าเขากลับมาพังงาดได้ยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ รอฟังเลยค่ะว่าเขากลับมาได้ยังไง
จุดเริ่มต้นของการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากๆของเขาเนี่ยนะ เกิดขึ้นตอนที่บริษัทยังอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่เลยนะ คือปี 2000 ปีเดียวกับที่ฟองสบู่แตกนั่นแหละ เขาได้ไปเจอคนคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักเลย
ใครเหรอคะ
แจ็ค หม่าครับ
แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้ง Alibaba เหรอคะ ตอนนั้นยังไม่ดังเลยเหรอคะ
ยังเลยครับ ตอนนั้นยังโนเนมมากๆ เป็นการนัดเจอแบบกลุ่มๆ กับผู้ประกอบการหน้าใหม่หลายคนนะครับ แต่ซันเนี่ย
Our projections indicated 10x return within
ถูกชะตากับหมา มากเป็นพิเศษ
ถูกชะตาเพราะอะไรคะ
3 years, even with conservative estimates.
เขาบอกว่าตอนนั้นหมาแทบไม่มี แผนธุรกิจอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ
This funding is
แต่เขามองเห็นแววตาที่แข็งแกร่งของหมา เราก็รู้สึกว่า เออ คนนี้มันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน บ้าๆเหมือนกันอะไรทำนองนั้นน่ะ
โห ใช้สัญชาตญาณล้วนๆเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับน้องอัน สัญชาตญาณล้วนๆเลย ตัดสินใจลงทุนไป 20 ล้านดอลลาร์ ตอนแรกเสนอไป 50 ล้านด้วยซ้ำนะ แต่หมาบอกว่าเยอะไป
20 ล้านดอลลาร์ กับคนที่ไม่ค่อยมีแผนธุรกิจเนี่ยนะ กล้ามาก
กล้ามากครับ แล้วการลงทุนครั้งนี้แหละที่กลายเป็นการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพหรือที่เราเรียกกันว่า Venture Capital VC นะครับ ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้
โอ้โห เพราะ Alibaba เติบโตมหาศาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มูลค่าหุ้น Alibaba ที่ SoftBank ถืออยู่เนี่ยแหละ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ช่วย SoftBank ฟื้นตัวกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งเลย
สุดยอดเลยค่ะ การเดิมพันด้วยสัญชาตญาณครั้งนั้น พลิกชีวิตพลิกบริษัทเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มันก็เป็นดาบสองคมนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มันยังมีการเดิมพันครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ที่น่าสนใจมากๆในปี 2006
มีอีกเหรอคะ ปี 2006 นี้บริษัทน่าจะยังไม่ฟื้นตัวดีเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นบริษัทยังแบบกระท่อนกระแท่นอยู่เลย แต่โซนี่ก็ช็อกวงการอีกครั้ง ด้วยการประกาศเข้าซื้อกิจการ Vodafone Japan
Vodafone Japan ผู้ให้บริการมือถือที่ตอนนั้นเหมือนจะแย่ๆในญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับกำลังแย่เลย ใครๆก็บอกว่าไปไม่รอดแน่ แต่โซนี่ทุ่มเงินมหาศาลถึง 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์เข้าซื้อกิจการ ที่สำคัญคือส่วนใหญ่เป็นเงินกู้ด้วยนะ
ฮะ 15,000 ล้าน แถมกู้มาอีก เสี่ยงสุดๆ ไปเลยค่ะพี่อ้วน ทำไมเขาถึงกล้าซื้อบริษัทที่ใครๆ ก็มองว่ากำลังจะเจ๊งคะเนี่ย
เพราะเขามองไกลกว่านั้นไงครับน้องอัน เขาไม่ได้มองว่ากำลังซื้อแค่บริษัทมือถือที่กำลังจะตาย แต่เขากำลังซื้อเครือข่ายสำหรับอนาคตที่เขามองเห็นต่างหาก
เครือข่ายสำหรับอนาคต อนาคตแบบไหนคะ
อนาคตของ mobile internet ครับ และเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลย คือบินไปหาสตีฟ จ็อบส์
สตีฟ จ็อบส์อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ แต่คราวนี้ไปหาก่อนที่ iPhone จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการซะอีกนะ
ฮะ ก่อน iPhone เปิดตัว แล้วไปเสนออะไรคะ ตอนนั้นยังไม่มี iPhone เลยใช่ไหมคะ
เขาเอาแค่ภาพวาดคอนเซปต์ไอเดียมือถือที่มันเชื่อมต่อกับ iPod ได้น่ะ ไปให้จ็อบส์ดู
แค่ภาพวาดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ จ็อบส์เห็นแล้วทึ่งในวิสัยทัศน์และข้อความกล้าของ SoftBank มาก เลยยอมให้สิทธิ์ SoftBank เป็นผู้จัดจำหน่าย iPhone แต่เพียงผู้เดียวในญี่ปุ่นทันทีเลย
โห ไม่น่าเชื่อ แสดงว่าการซื้อ Vodafone Japan กับการได้สิทธิ์ขาย iPhone มันคือแผนเดียวกันมาตั้งแต่ต้นเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับน้องอัน มันคือแผนเดียวกัน เขาซื้อ Vodafone Japan มาปุ๊บ ก็เปลี่ยนชื่อเป็น SoftBank Mobile แล้วก็ออกโปรโมชั่นเด็ดที่พลิกเกมเลย
โปรอะไรคะ
แจก iPhone ฟรี
ฮะ แจกฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แจกฟรีให้กับลูกค้าที่มาสมัครใช้อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่บ้านของ SoftBank นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คือที่พี่อ้วนพูดถึงระบบนิเวศ Ecosystem ใช่ไหมคะ คือเอาเน็ตบ้านมาผูกกับมือถือ iPhone เพื่อดึงลูกค้า
ใช่เลยครับน้องอัน นี่แหละคือการคิดแบบ Ecosystem คือเชื่อมธุรกิจที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกัน มาสร้างพลังทวีคูณ กลยุทธ์นี้แหละที่พลิกบริษัท SoftBank Mobile ที่กำลังจะตาย ให้กลายเป็นผู้นำตลาด เพิ่มลูกค้าจาก 16 ล้านคนเป็น 35 ล้านคนได้เลย
โอ้โห สุดยอดไอเดียเลยค่ะ ไม่ใช่แค่กล้าเสี่ยง แต่ฉลาดคิดมาก ๆ ด้วยนะคะเนี่ย
ครับผม จากจุดนั้น SoftBank ก็กลับมาพังงาดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง แล้วซนก็เริ่มมองไปที่เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก ๆ เลย
ใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะ มันคืออะไรคะ
เขามีสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ 300 ปีครับ
300 ปี โห มองไกลมาก
ใช่ครับ เขาเรียกตัวเองว่านักลงทุนแห่งวิสัยทัศน์ Vision Capitalist มีปรัชญาว่าต้องการสร้างการปฏิวัติข้อมูลเพื่อความสุขของทุกคน แล้วก็มีแผนระยะยาว 300 ปี เขาเชื่อว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะเปลี่ยนโลกยิ่งกว่า 300 ปีที่ผ่านมาทั้งหมดรวมกันซะอีก
อันนี้อันไม่เคยได้ยินเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะพี่อ้วนมันต่างจาก AI ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ยังไงเหรอคะ
อ๋อ ASI เนี่ยนะน้องแอน มันคือ AI ที่แบบสุดยอดกว่า AI ทั่วไปมาก ๆ คือ มีความสามารถทางปัญญา ความฉลาด เหนือกว่ามนุษย์ในทุก ๆ ด้านเลยครับ
โห เหนือกว่ามนุษย์ทุกด้าน ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมาก ๆ ของ SoftBank ในตอนนี้ เขาเลยตั้งกองทุนที่ชื่อว่า Vision Fund ขึ้นมา ซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ ตอนเริ่มต้นมีมูลค่าถึง 1 แสนล้านดอลลาร์
แสนล้านดอลลาร์ เยอะมาก เอาไปทำอะไรคะกองทุนนี้
ก็เอาไปลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีแห่งอนาคตไงครับ โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวกับ AI หุ่นยนต์ IoT หรือ Internet of Things นะครับ อย่างเช่น Uber ARM บริษัทออกแบบชิป DoorDash อะไรพวกนี้ เพื่อสร้างอนาคตตามวิสัยทัศน์ ASI ของเขานั่นแหละ
อ๋อ ทุ่มสุดตัวเพื่อสร้าง ASI เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าเส้นทางของ Vision Fund มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะน้องอัน มันก็มีบทเรียนราคาแพงเหมือนกัน
บทเรียนอะไรเหรอคะ
บทเรียนที่ดังที่สุดเลยก็คือกรณีของ WeWork ครับ บริษัทให้เช่าออฟฟิศหรือ Co-working Space นะครับ
อ๋อ WeWork อันเคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ เหมือนเคยดังมากๆเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
การลงทุนใน WeWork เนี่ยนะ มันก็มีstory คล้ายๆ ตอนลงทุนใน Alibaba เลย คือ SoftBank ได้ตัดสินใจลงทุนเงินมหาศาลเลยนะ หลังจากที่คุยกับผู้ก่อตั้ง อดัมนอยมัน แค่ 12 นาทีเอง
12 นาที อีกแล้วเหรอคะ ใช้สัญชาตญาณอีกแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ทุ่มเงินอัดฉีดเข้าไปเยอะมาก ผลักดันให้ WeWork โตเร็วแบบผิดธรรมชาติเลย ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่า Blitz Scaling
Blitz Scaling เอ๊ะ คำนี้อีกแล้ว มันคือการเติบโตแบบไหนเหรอคะพี่อ้วน อันยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะ
อ๋อ มันคือการเร่งโตแบบสายฟ้าแลบเลยน้องอัน คือเน้นขยายกิจการให้เร็วที่สุด ยึดครองตลาดให้ได้ก่อน โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องกำไรเลยในช่วงแรกนะครับ อัดเงินเข้าไปให้โตโตโตอย่างเดียวเลย
อ๋อ เน้นโตก่อนกำไรไว้ที่หลัง แล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับ WeWork ล่ะคะ ทั้งที่ดูเหมือนจะไปได้ดีมากๆเลยนี่นา
ปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่ WeWork จะต้องเข้าตลาดหุ้นหรือทำ IPO นะครับน้องอัน เพราะต้องเปิดเผยข้อมูลการเงินแบบละเอียดละเอียดให้สาธารณชนรู้ ความจริงมันก็ปรากฏออกมา
ความจริงอะไรคะ
ความจริงที่ว่าบริษัทขาดทุนยับเยินเลย แล้วก็มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการภายในเยอะแยะไปหมดเลย ครับ แผน IPO ก็เลยล่มไม่เป็นท่า มูลค่าบริษัทที่เคยประเมินไว้สูงลิ่วก็ดิ่งเหวเลย
โอ้โห แล้ว SoftBank ที่ลงทุนไปเยอะแยะล่ะคะ
ก็ขาดทุนมหาศาลเลยครับ SoftBank ถึงกับต้องออกมาแถลงข่าวยอมรับความผิดพลาดต่อสาธารณะเลยนะสำหรับการลงทุนใน WeWork ครั้งนี้
โห นี่มันตรงข้ามกับตอนลงทุนใน Alibaba เลยนะคะ ทั้งที่จุดเริ่มต้นคล้ายกันมาก คือใช้สัญชาตญาณเหมือนกัน
ใช่เลยครับน้องอัน เรื่อง WeWork นี่มันสะท้อนจุดอ่อน หรือดาบสองคมของสัญชาตญาณของ SoftBank ได้ชัดเจนที่สุดเลย
ดาบสองคมยังไงคะ
ก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา อย่าง Alibaba เนี่ย มันก็มาจากสัญชาตญาณที่เขามีต่อตัวแจ็ค หม่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน ความล้มเหลวที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของเขา อย่าง WeWork เนี่ย มันก็มาจากสัญชาตญาณที่เขามีต่อตัวอดัมนอยมันเหมือนกัน
อ๋อ คือสัญชาตญาณมันอาจจะถูกก็ได้ หรือผิดก็ได้ว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ เขาอาจจะแยกไม่ออกระหว่าง คนที่พูดเก่ง ดูมีวิสัยทัศน์น่าเชื่อถือ กับธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์จริง ๆ และทำได้จริงอะครับ จุดแข็งที่สุดของเขา คือการเชื่อในสัญชาตญาณและตัวผู้ก่อตั้ง มันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของเขาได้เหมือนกัน
อื ม น่าคิดมากเลยค่ะ นี่แหละมั้งคะที่ทำให้คนอดสงสัยไม่ได้ว่า สรุปแล้วเขาเป็นอัจฉริยะผู้มองเห็นอนาคต หรือเป็นแค่นักพนันที่กล้าเสี่ยงกันแน่
นั่นนะสิครับ เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่ถึงแม้จะพลาดหนักกับ WeWork แล้วก็มีการลงทุนอื่น ๆ ที่ขาดทุนไปบ้างนะ ซนก็ยังไม่เข็ดนะครับน้องอัน
ยังไม่เข็ดอีกเหรอคะ
ไม่เข็ดครับ เขายังมองว่าการลงทุนที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย เป็นแค่การอุ่นเครื่องเฉย
อุ่นเครื่อง โค แล้วตอนนี้เขามุ่งไปที่อะไรต่อคะ
ๆ ตอนนี้เขาทุ่มสุดตัวเลยครับ กับเป้าหมาย ASI ที่เราคุยกันไป ลงทุนในบริษัท AI ใหม่ ๆ เยอะแยะเลย แล้วก็วางบริษัทออกแบบชิปอย่าง ARM ที่เขาซื้อมาเนี่ยให้เป็นหัวใจสำคัญของแผนการทั้งหมด เขายังเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเหมือนเดิมเลยนะ ว่าเขาเกิดมาเพื่อทำให้ ASI เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงให้ได้
โห ยังคงเดิมพันครั้งใหญ่ต่อไปนะคะกับ AI และ ASI นี่
ใช่ครับ เป็นเดิมพันที่อาจจะเยอะที่สุดในชีวิตเขาเลยก็ว่าได้
ฟังมาทั้งหมดแล้วชีวิตของมาซาโยชิ ซนนี่มันคือตำนานจริง ๆ เลยนะคะพี่อ้วน แบบว่าสุดขั้วมากๆเลยจากคนนอกสังคมสู่จุดสูงสุด แล้วก็เคยดิ่งเหวแบบสุดๆ แต่ก็ยังกลับมาได้อีก
ใช่ครับ มันเป็นตำนานที่เต็มไปด้วยบทเรียนจริง ๆ สมกับปรัชญาของช่องนิทานชีวิตของเราเลยนะ ที่ว่าทุกชีวิตคือตำนาน ทุกตำนานคือบทเรียน
จริงค่ะ อันได้ข้อคิดเยอะเลย ทั้งเรื่องความกล้า ความมุ่งมั่น ความทรหดอดทน แต่ก็ได้บทเรียนเรื่องความเสี่ยงของการใช้สัญชาตญาณตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างอัน ที่กำลังคิดจะทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย ต้องระวังมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับน้องอัน มันมีทั้งด้านที่น่าชื่นชม และด้านที่ต้องใช้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ สุดท้ายแล้วคำถามมันก็ยังคงอยู่นะครับว่า มาซาโยชิ ซน คืออัจฉริยะผู้มองเห็นอนาคตจริง ๆ หรือเป็นเพียงนักพนันที่เดิมพันสูงมากๆคนหนึ่ง
แล้วแฟนๆ นิทานชีวิตล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับตำนานชีวิตบทนี้กันบ้าง ได้บทเรียนหรือข้อคิดอะไรจากเรื่องราวของมาซาโยชิ ซนบ้างคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อันอยากอ่านมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ อยากฟังความคิดเห็นของทุกท่านจริง ๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเรื่องราววันนี้ ชอบรายการเปิดตำนานชีวิตคนดังของเรา ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้ฟังตำนานที่เป็นไปด้วยบทเรียนแบบนี้กันเยอะๆ นะครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนิทานชีวิตของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำนานชีวิตดีๆ ที่เป็นบทเรียนแบบนี้อีกค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้พี่อ้วนกับน้องอันก็ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่ช่องนิทานชีวิต ที่ที่ทุกชีวิตคือตำนาน ทุกตำนานคือบทเรียนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Our projections indicate a 10x return within 3 years, even with conservative estimates. This funding is